มา
ปั๊บ
กล้าจับเปล่า อ้าว
โอ้
มา ปั๊บ เห็นน้ำผลใดบ้างครับน้ำผลนี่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 เร็ว
เขาได้เป็นร้อยตัวแล้วมั้ง
ไปยะซุ่มขนาดเลย อยู่กับผมปู่กับแม่คือเก่าครับพี่น้องครับตอนนี้พิกัดบ้านตาเส็ดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผมพามาจับจักรจันทร์หลอกคาบครับผม1ปีมีครั้งเดียวครับผมพามาทีมงานครับผมมากับโยธินครับผม
ครับผมโยธินครับ
เดี๋ยวพาไปจับจักรจันทร์หลอกคาบครับผมจัดไปครับไป
พ่อเจอแล้ว
เจอเรียก
ไหน
โอ้โหนี่นี่จับเลยจับเลย
เอ้ยมัน เอามันจะดิ้นแล้วมันจะไปแล้ว
ครับ เอา ครับผมมันโอเค
ไป
ด้วยไปละไปเลย ไปถือเห็นกันวะ เฮ้ยหอดได้แล้ววะ นี่เหรอ
นะ
นี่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  มันหลอกขาบแต่ว่ามดกินไปเลยเนี่ย
โอ้ยจริงดิ
นี่
มันก็ตายนี่สัน
บ่ตายบ่ตายอ้าว
เดี๋ยว
จับเลยโยจับรับ
นี่มดกัดลูกให้ลุงจับ
โอ้ มา นี่ โอ้ตัวนี้มันหลอกคาบหมดกินไปเลยแต่ว่ามันแย่งหมดไปเนี่ย นี่ ไป
ดูตรงข้างล่างพื้นด้วยนะ
โอเค
โอ้ทำไม
นี่อีกแล้วพี่น้องจับ
มา
ปั๊บ
กล้าจับเปล่า อ้าว
โอ้
มา ปั๊บ เห็นน้ำผลใดบ้างครับน้ำผลนี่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 เร็ว
เขาได้เป็นร้อยตัวแล้วมั้ง
ไปยะซุ่มขนาดเลย ยก ให้โยจับก็ได้
ไหน
นี่
เอาทำไมมันอยู่ในพื้นล่ะ
ไม่รู้
เงินด้วย
ไหน
ไหน
นี่
เออจริงด้วยอ่ะ
นู่นน้ำเห็นมันนั่น
มันอยู่ในพื้นแสดงว่า เราต้องหาแมวน้องโยจับ
ไปจับดูจับดู
นะ
นี่ไง
ไหน
มองสิลูกนี่ในกิ่งไม้เนี่ย
เอาเลย
มันอยู่ในต้นไม้หน่อยดี
เออ
โอ้โห
ว่ะ
อ่ะแล้วเราหาแต่ข้างบนนะทำไมอ่ะ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย น้องโยลูก
มันอยู่ในใบหน่อยๆดีว่ะฮะ
โอ้มันดิ้น โอ้
<laughs> จับทั้งญาติลูกก็ได้
มันดิ้น
งั้นเราก็ต้องก้มดูข้างล่างเหรอไม่ต้องดูข้างบนเหรอถ้างั้น
ดูทั้งสอง
ดูทั้งสอง
นี่ต้นนี้ต้นปะปางสินี่หาเลยนี่ นี่แน่นอน
ไหน
นี่เดี๋ยวรอไม่บิ๊กก่อนบอกไม่บิ๊กนะ
ไหนไหนไหน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าโดนมันลูกอย่าโดนมัน โอ
นี่น้ำนี่
้ เอาหยิบ
โอ้
อันนี้มันลอกแล้ว
นี่ใบไม้เนี่ยเห็นไหม
ไหนไหน
นี่
โอ้
ใช่ไหม
โอ้โห
มันอยู่ในใบเตี้ยๆตัวนี้ นี่เห็นบ่สองตัวเลยนี่
โอ้โห
ไหนไหน
นี่พี่น้อง โอ้
โอ้
พี่น้องเอ๋ยมาพี่น้องมา
โอ้
จับจักรจันทร์นะผม โอ้ยของแท้ของแท้จับมาโย ปึ๊บ หมูได้การอยู่ครับ
ไงไงไง
โอ้อีกแล้วเหรอ มา1ปีมีครั้งเดียวครับผมจับจักรจันทร์ลอกคราบครับผม
งั้นก็ต้องหาในต้นด้วยกับข้างล่างด้วย
ผู้ใดวะ ผู้ใดวะไฟผู้หนึ่งวะ
ไม่รู้ โอ้ยทำไมกล้อง
ทั้งคุณเป็นยังไงเนาะครับเนาะจับจักรจันทร์ครับผม
มันเป็นฝ้า
คือบอกครับตำรวจครับ
โอ้ยฟุยฟุย
หมานบอกครับตำรวจครับ
เจ้าของถือโทรศัพท์ให้หนูก่อน
เดี๋ยวถืออะไร ถือตัวนี้ พุ่นของพุ่น พุ่นโลก นี่
ข้างล่างอะลูก
จะมา
ว่าเราเจอข้างหลังอยู่ไหน
มันอยู่ข้างล่าง อย่าไป
มาลงมา
มา เอ๊ะ นอนแบบไรเลย ขายางขาลอยไป
ไปใส่มาจ้ะ
ว้า จะไปกระจันเหรอเนาะ
ได้รับตัว
จะไปใส่ล่ะ เกี่ย
ใช่
ไม่หน่อยๆบ่นี่ นี่ โอ้ นี่
ได้120ตัวเหรอ
120ตัวยัง20นาทีเอง120ตัว ของแท้ครับพี่น้อง มัน สะสมไว้สะสมไว้
เชฟิตเชฟิต
แช่ฟิต แต่ว่าสีลวกก่อนแช่ฟิตเนาะ
อือฮึ
กินได้โดน ของแท้